สวัสดีครับวันนี้ผมจะเข้าตัดสวนทุเรียนนะครับ แต่งกิ่งทุเรียนประมาณ 3 ปีกว่า วันนี้เดี๋ยวจะมาสอบถามเฮีย เราเข้าวันนี้ตัดแต่งลิงอะไรบ้างครับ
หลักๆเลยนะครับ ตัดแต่ง กิ่งหลักที่จะรองรับลูกเพื่อรองรับผลผลิต ในภาพของ ฤดูกาลหน้า ครับ แล้วก็จัดแต่งวางโครงสร้าง ของกิ่ง สร้างชั้นใบสร้างพื้นที่รับแสง ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปครับ
ต้นทุเรียนประมาณเนี้ยเฮียเอาไว้ประมาณกี่กิ่งครับ
ด้วยอายุของเขาประมาณ3ปี6เดือนก็กิ่งหลักที่เราคัดและสร้างได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะไม่เกินประมาณ 8-10 กิ่งครับ
ครับ เหตุผลที่ต้องมีกิ่งหลักและกิ่งรอง
หนึ่งเลยกิ่งหลักเขาจะรองรับลูก กิ่งรองเขาจะเป็นพื้นที่ในการ เก็บอาหารแล้วก็ชั้นใบ ครับ
ก่อนตัดแต่งกิ่งเนี่ยเฮียจะใส่ปุ๋ย ก่อนกี่วันครับ
ก็ต้องปูความพร้อมให้เขาล่วงหน้าประมาณ10วันนะครับ เพราะว่ากระบวนการของ ไม่ว่าจะเป็นเคมีอินทรีย์เขาจะต้องลงไปแปลสภาพก่อน ในระยะของการแปลสภาพของเขาก็อยู่ประมาณ7วันถึง15วันครับ เพื่อให้เตรียมพร้อมในการหยิบขึ้นไปใช้ได้เลย
ตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับทำไมใบที่เราตัดแต่งแล้วควรถึงเอาออกไว้ข้างนอกครับ
ตอนนี้ กำลังเข้าสู่ฤดูฝนครับ เหตุผลที่ต้องเอาออกจากโคน
ครับ
แล้วไปไว้ข้างนอก เพราะว่าหนึ่งเลยการย่อยสลายของใบพืชมันก็จะก่อเกิดเชื้อรา เราก็เลือกที่จะเอาออกไปไว้ข้างนอกก่อนแต่ไม่ได้เอาไปทิ้ง
ครับ
ไม่ได้เผาทำลาย ให้เขาย่อยสลายได้ ให้เขากลับไปเป็นปุ๋ยในดินเหมือนเดิม
เป็น ครับ ขั้นตอนการเตรียมใบเอาดอกก็รอติดตามคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปหน้าที่ผมจะลงต่อไปก็จะเป็นคลิปการตัดแต่งสวนทุเรียนที่อายุประมาณ 7-8 ปี ใครมีทุเรียนรุ่นนี้อยู่ก็รอติดตามคลิปหน้านะครับ ยังไงฝากกดติดตามทางสวนยายหนูอินเตอร์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ